ชนิธรสุนทรพันธ์จากแบรนด์ Decycle บริษัท Wintrade Product ค่ะ ที่มาของแบรนด์ Decycle ก็คือ Decycle เนี่ยมาจากคำว่า Design บวก Recycle ก็คือการนำเอาวัสดุเหลือใช้เนี่ยกลับมาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการออกแบบและพัฒนาทำให้เกิดสิ่งใหม่ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่วยลดการเกิดขยะ จริงๆ เราอยู่ในส่วนของ construction materials คือจะเป็นในเรื่องของพื้นอุตสาหกรรม ระบบงานกันซึม งานซ่อมแซมโครงสร้าง ได้มีโอกาสไปดูงานในต่างประเทศเกี่ยวกับงานพวก construction material ต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการนำเอาวัสดุเหลือใช้เนี่ยมาสร้างเป็นสินค้าต่างๆ ทางอุตสาหกรรม ก็เลยเกิดไอเดียที่จะนำกลับมาพัฒนาในเมืองไทยด้วยเหมือนกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ เราไม่ใช่สายผลิตไงเราเป็นแค่เหมือนแบบมีไอเดียที่อยากจะทำแต่ว่าไอ้วัสดุพวกนี้มันเป็นแบบกึ่งอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบทุ่มเทอย่างหนักมาก ไม่ว่าจะในเรื่องของการหาความรู้ในเรื่องของการผลิต ในเรื่องของการออกแบบ ซึ่งไม่มีพื้นฐานทั้งสองอย่างเลย <laughs> แต่ว่ามันเหมือนกับว่าพอเราเรียนไปแล้วพอมันเหมือนกับว่ามันคลิกนิดนึงแล้วอ่ะมันเหมือนไอเดียมันต่อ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 ไปได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วมันก็เกิดแบบเฮ้ยมันสนุกอ่ะแบบบางทีนอนๆแบบยังคิดถึง product ตัวนี้อยู่เลยอ่ะ <laughs> อะไรประมาณนั้นอ่ะ นอกจากแตกลายจากผลิตภัณฑ์เดิมแล้วเนี่ยยังสามารถต่อยอดจากธุรกิจเดิมด้วย เพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าที่ทำงานกันซึมใช่ป่ะกันซึมดาดฟ้าอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นมันจะมี rooftop garden ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราเอาพื้นเราไปตั้ง แล้วมีกระถางต้นไม้คือมันกลายเป็นแบบ Decycle แบบ garden ไปเลย ใช่มันเป็นสวนแนวใหม่ที่ไม่เหมือนใครอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือไอเดียจากอาจารย์ที่ปรึกษานี่แหละ เหมือนคุยกันในเชิงลึก แล้วอาจารย์ก็ดึงบางสิ่งบางอย่างออกมาแบบทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆอ่ะพี่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้จากโครงการนี้ ธุรกิจเนี้ยอีก 10 ปีข้างหน้าเราจะเป็นอะไร ก็เลยมานั่งนึกให้เรามองภาพกว้าง ถ้าเกิดเราขายแต่พื้น มันก็จะเป็นได้แต่พื้นไงแต่ทีนี้ถ้าเรามาสร้างมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้เนี่ยมันต่อยอดได้เยอะแยะมากเลย พอเราทำกระถางต้นไม้ออกนอกกรอบมาแล้วอ่ะคือเราเอาแค่เอากรอบมันออกมาเสร็จปุ๊บเป็นกระถางต้นไม้ ทีนี้เราจะเป็นอะไรก็ได้แล้วอ่ะ ไม่ใช่แค่พื้นแล้ว รู้สึกแบบพอใจมากๆเลยนะคะ เหมือนตอนแรกแบบเดิน step เดิมอยู่นานมากแล้วอะพอมันมี product ใหม่เสร็จปุ๊บคือมาก้าวข้ามไปเลยอะ คือมองว่าคนเป็นผู้ประกอบการน่ะต้องเปิดรับไอเดียใหม่ๆตลอดเวลาต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาพอตั้งเป้าว่ามันสำเร็จเสร็จปุ๊บคุณก็จะต้องเหมือนกับขวนขวายหาความรู้หาโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอไม่ว่าโอกาสนั้นมันจะเข้ามาเองหรือบางทีเราอาจจะต้องไปหาโอกาสด้วยตัวเราเองด้วยซ้ำค่ะ ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมากๆค่ะที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการจริงๆเพราะว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์จริงๆอย่าง BCG เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบคือมันเกิดไอเดียใหม่ๆซึ่งมันเหมือนไอเดียเล็กๆประจุประกายเล็กๆอ่ะแต่ว่าสิ่งที่ต่อจากนั้นอ่ะมันกว้างมากเลย